ภาษาเสือก็มากหลาย
สำบายดีพี่น้องสำบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้อง
เป็นจังใดน้ อจังใดพากันเข่าพนาส้นแสนยาน
มาแห่ผะเหวดพี่น้องอยู่บุญบ้านศรีสว่างใต้
มันมีเหตุเรื่องยุ่งสันใดแท่จังดวนมา
ถ้าพามก็มา ฮะ
แม่นว่ามีศัตรูเข็นขาสิงบา
เออแนวมันแล้ว
สมมุติตัวของข้าอาตมาผู้มาเทศพญาบุรมศรีสนไทยเป็นซื้อเขาก็ลือกระทางทางบ้านทั่วแดน
นั่งนั่งเอาเงินให้ได้นี่เนาะ
ทุกเขตแดนเมืองใหญ่เศร้ามนบองฝนบ่ตกถูกต้องตามแห่งฤดูกาลนานหลายปีจึงด่วนมาถึงนี่อันว่าบุรีกวางเมืองหลวงก็เหงางวมมีแต่ทนตุกหอนเมืองสีคอน หมุนมัวละลูกเอ้ย เออคือเดี๋ยวนี้พ่ออยากมาเชิญเจ้าสายใจเจ้าพ่อนี่แล้วเมื่ออยู่ห้องเมืองกวางดังเดิมเดี๋ยวนี้ลูกสิว่าจังใดสิบ่เมื่อนำพ่อบ่เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเฮาแห้งแล้งดากหลายแท้ๆใด
อันนี้อันนี้เพิ่นมาออยเอาลูกเพิ่นบ่นี่นะ
ฝนบ่ตกจากเถื่อตั้งแต่พญาหนีมานี่
เพิ่นมาออยเอาลูกบ่นี่นะ นี่นี่
ท่านตกมานี่พ่อก็สิอยู่บ่ได้คือกันนะ
พังเว้านี่วะ
โอ้อันพ่อแม่มามือนี้มีจุดประสงค์
เออมาออยเอาลูกกลับเมือง
อยากมาเซิญองค์พระเวสสันดรกลับเมื่อเมืองเมื่อวังสันต
เนาะ เออแม่นแล้ว
ิ เอาถ้าว่าอยากให้องค์พระเวทองค์อันเวสสันดรกลับเมื่อเมืองเมื่อวัง ให้พ่อแม่ว่าเป็นกาบเป็นก้อนเป็นจิตจลักษณะเบิ่งดู
นะโม
เออ
ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วะนะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมมาพุทธัสสะ บันเนียนตัวข้าของกล่าวตำนานนิทานเรื่องสะดอง แล้วสิบรรยายยงเทศนาจาตานสมมุติตัวของข้า สีสนใจเป็นซึก
พายเต้าคือ
เสนาอามาตย์กำลังเตรียมพร้อมบ่
ยืนเลี้ยวหลังแอนหาให้อยู่ละมันว่าเว ยากหัวใจลายเดือมยามสีพักปากห้องทำห่างสีห่างไกล คิดคิดไปพัดแห่งกวมสมสวงในปันไข่บม ท่านบ่ไปกะบ่ซ้อมคันว่าเป็นผู้ นั้นบุญคุณเขา พ่อแม่ตัว ใจ เลยสารวนยวง โลกลางปัญหาหากภัยอยากสิตัดสินใจ บ่อยากพัดภาคเว้นเว้นหากคอนอยู่บ่เศร้า เว้นหากพังพามหางจำหางไงไหลปางยังสิไปหลีใจผาดเป็นเวิงวางคือหน่อยนั้นคอยแซม แนมคืนหลังเอินสั่งห้อง สา ทองบอนเฮาได้เพียรทำ ขันอยู่ดนยานมันคำยาหนทางเมื่อหอดบ้านยังลายหอยหมื่นกิโล ให้เจ้าสุขีมันพันพี่ใหญ่ในเรื่องลางอย่าให้กูรถทิม พาต้นวาลาเลือง ลาทั้งสัตว์สิงเหนือเสือสิงกระทิงเถื่อน พร้อมทั้งหัวแม่ห่านทั้งหลายล้วนอยู่ดี บัดนี้เฮาสิไก่กันแล้วนี่ไก่นั่นไหลห่าง ให้คอยหาขอตูมอย่ามามางว่าห่างกัน เจ้าทั้งหลายเป็นเพื่อนลินยามเศร้าว่างห่วมเงาบาดนี้ บาดนี้สิได้เจียลาจากห่างห้ามห่างว่าไกลกัน ลา ละเดือ โอทากังยังนามสาพังหลวงกวางใหญ่ลาทั้งกุฏิน้อยกระตูบน้อยไผ่นทานนันท่านทอดลาทั้งมวลนมเป่า ยามฮอนได้เพียงเย็นลาทั้งพาเข็นคงทาเพศลัดสีที่เคยต
ผะเหวดกลับเมืองแล้วพี่น้อง
เออ เอา
แล้วพิธี
ตู้นี่เอาขึ้นรถ
ยาว
เออเอาเอาสร้างเอามาขึ้นรถ
ปีก่อนน่ะรถแห่ได้เนาะ
ใจหุ่น
เชิญผะเหวดเข้าเมือง เฮาก็ฮ้องก็เห็นนี่แล้ว
ใจรถรถไฟมาเอา
มาพอดีโมเจาะ
สร้างนะ
เออเจ้านะฮ้องก็ฮอดเลย
เอาเอารถมารถมารถมาเอาสร้างก่อน
สบายดีพี่น้อง <laughs> ถ้าก็มาฮอด
คุณโน มันก็มาฮอด
เดี๋ยวก็จะเอาเขาเมือง
มาส่งซองให้เจ้กับเฮาได้สองซอง
เดี๋ยวสองสอง
หมานขนาด
เออพอออกตำตำหลังเด้อ
ถึกเลขถึกเลขเอาลุ้นน้ำกัน
ขบวนดนตรีเข้ามาทางกลางระหว่าง
ใช้สาลีใช้อัน
คณะซาลีพะวะพะเวทมาทางนี้
เจ็ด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 
เสพคือ อยู่ใจแท้
ตาม่วนนะ เจ็ดเจ็ด
ใกล้กรถแห่อยู่ดอกกว่า
เออ
มันมันเสพคักเนาะ
ประเพณีบ้านเฮากองอียาวพี่น้องกองอีตุ๊บ
กองยาวมันของมันบ้านเฮาเด้เนาะ
แล้วก็
เอารถแก่สร้างมาหรือบ่หามได้บ่สร้างนะ
ผสมผสานกับพิณ เจ็ดเจ็ด
อะ หามได้บ่
พรได้เด้อพรได้เด้อ
หามได้นะหามเลยสร้างนะ
พรได้วะ
บ่ต้องขึ้นรถ ไป
ตัวนั้นไปก่อนบ่ ท่านนะไปก่อนบ่
พอขั้นนี้มาต่อท้ายตัวนี้เด้
เออ
ต่อท้ายขบวน ต่อท้ายขบวนสร้างขบวนหน้านะ
เออ
สร้างมา ได้บ่สร้างมานะ
พรเด้อพรพร
เอารถรถ
พรเลยยาวเลย
เออเอาสร้างมาคืนก่อนเอา
หามเราไปยังสร้างกันเลย
พี่เอาใส่ไปก่อน สิหามาบ่สร้างหรือขึ้นรถ
เฮ้ยเฮ้ย พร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  ยาวยาว พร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  ลงทานลงทานพี่น้อง ทานน้ำทาน พี่เด้อ ม่วนนำเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบุญนี่ไผทำไผได้เนาะบ่ ปั่นกันบ่ได้คือไม้ผ่ากลางเพิ่นว่าแม่นอีหลีเนาะพี่น้อง ข่าวพรเลยแม่ ฝากไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหน้าสบายดี